สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Exam23 นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Singularity นะครับ ไปนะเราก็จะ กดตู้ไป
Security teams, converge on sector D6. All areas should commence with lockdown procedures immediately.
What โอ้ ขาดถังแล้ว
Security teams, converge on sector D6. We are at security status.
โอ้ย เลอะสุดๆนะฮะ โอ้ บุกกันมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ พวกทหาร นะฮะแขนขากระจายนะฮะเกมนี้ก็ ดูดิ เฮ้ย ระเบิดเอาคืนไว้ นะฮะความสมจริงของเกมผมก็ว่าสุดๆเลยแหละ แล้วก็สนุกมากๆเลยนะฮะเกมนี้ หยุดมึกตายซะ อยู่ไหมเนี่ย มานี่กันไหมเนี่ย What did โอ้ เดดล็อก โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ตายฮะ คนละไม่กี่นัด เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ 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 ประตูปิดอีกแล้ว ให้ตายสิ ตลอดเลยอะ เดี๋ยวเริ่มเรื่องก่อน หยิบมานี่อึ๊บ หยิบอะไรก็ประตูปิดตลอดเลยนะแถวนี้ แย่จังเลยนะ จะเดินทางจะอะไรต้องเลือกเส้นทางดีๆนะฮะ เพราะว่า โอกาสย้อนมันไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะฮะ อ่าฮะ นี่ก็เป็น โอ้โห ไอ้เครื่องนี้ก็ตึ๊ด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 มันมากเลย ตายสัตว์ ตาย ไอ้นี่ก็เป็นต้นไม้พิษอีกนะครับ แม่มีแต่อะไรที่เป็นพิษนะแถวนี้ เอาละ เก็บ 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 มา ประตูเปิด โอ้โหย เดดล็อก ยิงไปบวบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เป็น bullet time กันเลยนะฮะ อันนี้เนี่ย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 ผมสามารถหลบกระสุนได้นะ ถ้าเราวิ่งดีๆ เราสามารถหลบกระสุนได้เลย เอา คืนไป คืนไป หยิบลูกซองมาฮะ แบง แบง โอ้โห เรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจ ไป เราก็ สวิตช์นะครับ แล้วก็ขึ้นลิฟต์กันอีกรอบหนึ่ง ผมละเสียดาย เสียดาย อยากจะเดินดูรอบๆช่างเถอะนะฮะตรงนี้ก็หมุนใหญ่เลยนะครับ แกน Singularity เนี่ย ใช่หรือเปล่าหรือผมเรียกผิดหรือผมเข้าใจผิดไปเองอีกแล้ว อ่าฮะ รอบๆนี้มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรนะฮะโอเค ถ้าทางต้องเข้าไปตรงกลางนี่ เพิ่มเลือดกัน เฮ้ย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  ด็อกเตอร์นะฮะ เอ้า เราข้ามมาทำไมวะเนี่ย นะมันก็บอกให้ take whatever you want นะฮะเอาอะไรก็ได้ที่คุณต้องการหยิบไปเลยเอาไปเลย นะครับแล้วผมข้ามมาทำไมอ่ะ ให้ตายสินี่เราไร้ความเมตตาขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาเนี่ยเอ๊ เนี่ย เดี๋ยวก่อนตัวนี้เปิดไม่ได้ย้อนเวลานี่ฮะ หยิบมานี่หยิบมานี่ปิดไป เอาละ อัปเกรดกันหน่อยดีกว่านะครับ ไปที่ Hero Peak กันดีกว่านะฮะอัปเกรดกันบ่อยๆเลยตัวนี้รู้สึกว่าจะโคตรจะสำคัญเลยนะ Hero Peak อะไรเนี่ย Forge เหรออ่าฮะ Insert TMD Equipment Slot เพิ่มสล็อตใน TMD มากขึ้นนะฮะโอ้เจ๋งเลยทีเดียว เอาละเอาอะไรดีเอา Stamina ไหม ไม่ค่อยเหนื่อยอดทนนะถึกถึก เอาละ Armor เกราะครับ เกราะสุดยอดไปเลย Equipment กันดีกว่านะฮะ ใส่ได้2อันแต่ว่าก็ไม่มีอีกอะตัง 8,000 หมดเลยนะฮะ ไปกดลิฟต์เฮ้ย ต้องการโค้ดที่ถูกต้องนะครับ แล้วผมจะไปหาโค้ดที่ถูกต้องจากไซเนี่ย เดี๋ยว ไม่ได้เต็มอีก นี่คืออะไรนี่คืออะไร อ๋อฮะอ๋อ Active Code ตัวนี้นี่เองโอเค เปิดเลยเยี่ยม ลงมาชั้นล่างกัน Enter เฮ้ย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 ระเบิดอุ้ยอุ้ยลอยเลยผม ฮึบ ฟอสเพื่อน เรียบร้อยฮ่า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 เจอปรานุภาพแห่งน้ำแข็งซะหน่อยเพื่อน ไอ้ยะกระสุนลูกซองกันดีกว่านะครับแถวนี้ ใช้ลูกซองกันดีกว่านะ เปิด อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาละ โอเค เอาActive Code นะฮะเสียบเข้าไปทำให้เครื่องใช้งานได้อ่าฮะแล้วก็ ชาร์จ E99 บอมนะฮะเอา E99 ไปวางนะครับ โปเกบอลของเรานั่นเองเอาละ ทีนี้ก็ทำการชาร์จพลังงานเข้าไปลูกระเบิดลูกนี้นะจ๊ะ เอาละทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราละที่เราจะต้องโว้ อันนี้ไม่ได้ต้องย้อน โอเคชาร์จพลังเข้าไปแล้วนะฮะมันก็มีพลังงาน E99 แล้วล่ะแล้วก็หยิบเก็บเข้ามา โอเค นี่ก็เป็นลูกระเบิด แรงสูงลูกหนึ่งแล้วนะครับ เอาละทีนี้ก็ได้เวลาเพ่นละ
Evacuate the facility immediately.
60 วิโอ้ เวลาเริ่มย้อนแล้วนะครับผมต้องรีบเพ่นภายใน 60 second โอ้
System overload imminent.
ล่วง เอานี่ โอ้ ล่วงครับทหารล่วงเต็มไปหมดเลย
Warning. Leave this building now.
เดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เก็บลูกซองเอ้ยกระสุนปืนกลหมดยังไปไปเร็ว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 นะฮะ
System overload.
สับสวิตช์
Evacuate immediately.
System Overload แล้วจะเจ๊งภายใน30วิ จะตุ้มภายใน30วินั่นเองนะครับ ตืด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 ร้องใหญ่แล้ว
Explosive system failure imminent.
ไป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  เร็วเข้าสิเร็วเข้าสิเร็วเข้าสิเก่าไปเก่าไปเก่าไปวุบวุบอ๋อเฮ้ย โอ้โห นะครับ จากตอนแรกที่ไม่พังนะฮะ เราก็กลับไปย้อนอดีตไปชาร์จระเบิดลูกนี้มาพอไปชาร์จปุ๊บไอ้เครื่องนี้มันก็เจ๊งมันก็ระเบิดในอดีตทำให้เปลี่ยนแปลงมาถึงอนาคตตอนนี้นะฮะสภาพก็เลย เละแบบนี้แหละครับ เฮ้ยมีอสุจิว่ายด้วยอะไรวะเนี่ย ดูดิ ว่ายกันกระดึบกระดึบเป็นวงกลมเลยให้ตายสิยังกับอสุจิตัวอะไรวะเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะฮะไป ต้องหาทางเดิน เยี่ยม เป็นทางเดินที่แย่มาก อะไรเนี่ยอ่านก่อน Again you are altered the post. Again the world is changed. Again only we know it. อ๋ออีกครั้งนะครับที่โลกเปลี่ยนไปและอีกครั้งที่มีแต่เราเท่านั้นที่รู้เรื่องเกี่ยวกับมันโอ้ช่างลึกล้ำเหลือเกิน ว่าแต่มันคือที่อะไรเนี่ย ว่าแต่ใครมาเขียนนะฮะ เอาละแล้วผมจะทำยังไงดีผมไปตรงนี้ก็ไม่ได้ ผมควรจะโดดสินะฮึบ ฮึบ สัตว์ล่วงมาชั้นล่าง อย่างน้อยก็ถูกทางอึ๊บโอเค โอ้โอ้โอ้ถล่มแล้วถล่มแล้วถล่มแล้ว ฮึบ โอเค รอดจากจุดถล่มนั้นมาได้นะฮะ โอเค อึ๊บเข้ามาได้แล้วไป ลิฟต์อยู่แถวนี้ ฮะ เฮ้ยด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ สวัสดี
Captain, you're alive, and the bomb is fully charged.
แน่นอน มันต้องอะไรอยู่แล้ว แหม
There is no time to waste. We must get to the reactor immediately.
อือฮึ
Let's get up to the rail.
เดี๋ยวสัก ครู่นะจ๊ะ
It will take us to the Singularity Tower.
อือฮึ
Take whatever you need from here, and we can get going.
โอเค หยิบทุกอย่างที่คุณต้องการนะฮะ แล้วเราก็จะได้ไปจากที่นี่กัน ช่างมัน ไป ไปเลยดีกว่า ยังไงผมก็ใช้ลูกซองกับปืนกลนี่เป็นหลัก เอ้ ย
We really need to get going.
ได้ยังไงเนี่ย ลืมได้ยังไง นี่ พร้อมแล้ว ไปเลย พร้อมเสมอ อือฮึ โอเค saving content do not turn your system นะฮะ เกมก็ทำการเซฟนะครับผม ซึ่งเป็นการเปลี่ยนฉากอย่างไกลๆ เนาะ
We're almost to the Singularity.
ก็จะทำการเซฟให้
Demichev believes the TMD you carry can be used to contain it.
เราใกล้ถึง Singularity แล้ว
But he's wrong.
มันล็อกนะฮะ มันก็ ย้อน โอ้โห
How could Demichev possibly think something like that could be controlled?
มันดึงทุกอย่างเข้าไปเลย
We must get there before Demichev can stop us.
อ๋อฮะ เราต้องรีบไปที่นั่นนะฮะ ก่อนที่ไอ้นายพลนั่นจะเอาไปหมด ก่อนที่นายพลนั่นจะทำทุกอย่างเจ๊งนะครับ เราต้องรีบไป What this ว้าว อะไร โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Because of the Singularity, this area is ground zero.
นี่ฮะ Singularity ก็เริ่มมั่วแล้วนะฮะ มันก็เริ่ม active ด้วยตัวเองเลยนะครับ เอาระเบิดคืนไปสัตว์ ตัว Singularity ก็ทำการ active ตัวเองนะฮะ ดีดมั่วเลยนะครับ ส่งทหารจากยุคนั้นเข้ามายุคนี้ ทั้งที่ประตูมิติยังไม่ได้เปิดนะฮะ นะครับ ตอนแรกมันจะย้ายเป็นยุคใช่ไหม คือย้ายทั้งหมดเลย
Energy waves appear to be causing 1955
ย้าย แค่ตัวเราเนี่ยไปอยู่ยุคนั้นนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยว นี้มันเริ่มย้ายเป็นบางส่วนคือย้ายทหารบางคนนะฮะ
to sink into the present.
อย่างไอ้พวกนี้ โดดเด้งๆข้ามมาในมิติพวกนี้นะฮะ มิติที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับ เวลาปัจจุบัน เห็นไหม ด็อกเตอร์ก็เปลี่ยนชุดไปด้วยเลยนะครับ โอ้โอ้โอ้เยี่ยม กล่องพวกนี้ก็ย้ายเองนะ เราก็ไม่ต้องไปขยับอะไรมันมาก
Actual clone.
เอาละ อ่ะฮะ เดี๋ยวกดเทปเพิ่มเลือดก่อน เอาละ อัปเกรดกันหน่อยดีกว่านะ มา มีตังค์ตั้ง 3,000 เนี่ย Equipment นะฮะ พีคมีอะไรบ้าง พีคหมดเลยวะ เอานี่ดีกว่า อะไรเนี่ย You heal with the peak more quickly not sprint อ่าฮะ สามารถ heal ได้ดีกว่านะครับ Feel Doctor คืออะไรเนี่ย Regen 25% of hurt when not in combat อ๋อ คือเลือดก็จะรีเองนะ 25% ถ้าไม่เข้าในโหมดต่อสู้ โอเค น่าสนใจนะ แต่เดี๋ยวเราค่อยเก็บมาให้ เก็บเลือดให้พอแล้วก็ค่อยใช้ดีกว่า นี่ไง ไม่ใช่เก็บเลือดให้พอ เก็บ TMD ให้พอนะฮะ เดี๋ยว อ๋อ นี่ เครื่อง อือฮึ ปืน เปิดครับ เปิด หยิบมากระสุน เปิดมา หยิบมา หยิบมา อือฮึ อะไร หยิบครับ กระสุน เต็ม วางไว้ เอาไงโอ้โอ้มีไอตัวโหดอีกแล้วนะฮะ ไอตัวเดิมจำได้ไหมครับที่มันสามารถแทรกซึมกับมิติเวลาได้อะ ซึมแบบแทรกเข้าไปเลยอะนะ นี่มันไม่เหมือน ตัวไหนที่เราเคยเจอมาอ้าวด็อกเตอร์แม่งอยู่ฝั่งนู้นเลยนะฮะ กำเลยผม ย้อนกล่องก่อนครับเอามานี่ของต้องใช้ นะวืบ What this อ้าวอุ้ยโอ้โห ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน นี่ไง Deadlock แม่งตัวไหนครับขอให้เห็นเถอะขอให้เห็นเถอะ อ้าว เฮ้ยโอ้โหมัน Deadlock ไม่มีผลกับมันด้วยนะฮะแย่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  เอามานี่ อยู่ไหน ฮึบ แข็งนะฮะ โอเคผมจะจัด โอ้ยไม่ได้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 แย่เลยแย่เลยแย่เลยอย่างนี้ มันอยู่แถวนี้แหละ jumper วุบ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 อยู่หาตัวไม่เจอ ตรงไหนวะเอานี่มันนี่ก่อน โดดอีกสิมึงโดดอีกสิมึงอยู่ตรงไหน นี่ไงเจอตัวละมาบ ย้ำหัวครับ ตายยัง เรียบร้อยดีมาก ย้อนฮะ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะ นี่มีกล่องพยาบาลเอามานี่ กล่องกระสุนมานี่ ไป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  แถวนี้เราก็สามารถเช็คได้รอบๆนะฮะ ฝั่งไหนกันอ้าว Weapon Torch ดีมากครับ ย้อน พับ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 กล่องไม้ก็ซ่อมแซมนะฮะกล่องกระสุนก็กลับมา ย้อนแม่ง ไปไหนต่ออ๋อนี่ตู้นี่หว่าแม่ เยี่ยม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 มาเนี่ย ไป เดี๋ยวกันนะ เก็บไม่ได้ละเต็มไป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  โอ้ทำอะไรด็อกเตอร์ กดแผงวงจรไฟฟ้านะครับ ทำเราให้เราเปิดประตูเข้ามาตรงนี้ได้เอ้าอะไรเนี่ย เวลากระชากอีกแล้วนะครับ ต้นไม้ก็เติบโต ด็อกเตอร์กลับมาใส่ชุดเดิมนะฮะ
Are having serious effects on
เวลามันก็สลับไปเรื่อยๆนะฮะ ย้อนต้นไม้ก่อนด็อกเตอร์จะได้เดินสะดวกนะ เอาละเราไม่ได้ย้อนเพียงต้นไม้อย่างเดียวเรายังย้อนพวกกำแพงตามพื้นด้วยนะฮะ เอาละ เยี่ยมผมย้อนแล้วด็อกเตอร์ เดินดีๆระวังหนามตำตูด อะไรแหละเนี่ย what the เอาไงด็อกเตอร์คือด็อกเตอร์มึงแอบดูจนกูไม่รู้ว่ากูต้องทำอะไรต่อเนี่ยเอาละ ไปตรงนั้นสินะ เบียดเท่าไหร่ แล้วผมต้องเปิดกำแพงนี่จะเปิดยังไงล่ะเนี่ย อือฮึ ประตูมันไม่เปิดวะเดี๋ยวกัน อ๋อ อ๋อ เราต้องย้อนหนาม อ๋อ ย้อนหนามได้ด้วยนะฮะ เคลียร์เส้นทางให้ด็อก เตอร์
We must be getting closer to the epicenter.
โอเค
Time itself is becoming unhinged.
ไป ยังไงด็อกเตอร์ ยืนทำอะไรเนี่ย อ๋อ เราเป็นคนเปิด เยี่ยม What is อ๋อฮะ มานี่ เกมก็ save นะครับผม
Time grows short. We'll have to split up. I'll stay here and prepare the equipment while you go to my lab.
อ่าฮะ
I've been working on an augmentation to the TMD
นี่อะไร เนี่ย
that will allow you to create a time lab
อัปเกรด
using the singularity.
ยังไม่อัปเกรด
Then you will need to travel back to 1955 and correct the time.
แล้วก็ ใช้ Singularity เนี่ย ย้อนเวลากลับมา อือฮึ
Go now, Captain.
ไปเลย กัปตัน
Find my old lab. There is an enhancement for the TMD I was working on inside.
ไปเลย ยังประตูยังไม่เปิด อือฮึ เขาก็จะทำให้ TMD เปิดติดจากฝั่งนี้นะฮะ กูควรจะไปทางไหนเนี่ย อ๋อ ทางนี้ โอเคสบมยหอ ไป เช็ค โว้ทางน่ากลัวอีกแล้ว ไฟฟ้ามาแล้วครับ ประตูเปิดครับ มีทหารนะฮะ เป็น เวลา stop moving อยู่นะครับ ทหารคอมมาลูกน้อง เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ศพทหารกระจุยกระจายเต็มไปหมดเลยนะ มีทหารกระเด็นด้วยนะฮะ <laughs> ทหารกระเด็น อ้าว เกิดอาการแหลกอีกแล้วครับ พับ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  FPS เกิดอากาศ ลดต่ำลงนะฮะ ไม่รู้เป็นบ้าอะไร โอเค กลับมา ไปทำกันต่อ แน่ มีปัญหาอีกแล้วนะครับ ดูดิ ให้ตายสิ โอเค ไปกันต่อนะฮะ ต้อง stop การถ่ายอยู่เรื่อยๆเลย แย่จังให้ตายสิ อันนี้ก็หยิบของได้เนาะ ผมไม่หยิบอ่ะ เรามีปืนครบแล้วทุกอย่างก็โอเคแล้ว อุ๊บ วาร์ปถังมาเพื่ออะไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มีทหารอยู่จริงๆด้วย โอ้ ตรงนี้ ซีเรียสละ ซีเรียสละ ปัญหาใหญ่ละ ฮึบ อืม ฮึบ แดกซะเพื่อน นี่แน่ เอาละ ได้ถังละ โยนถังเข้าไป อ้าว ถังก็ติดอีกครับ อุ้ย นี่ ยิงถังระเบิดกลาง อากาศแล้วแบบ อย่างนี้นะสุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยว วาร์ปนี่มา ยิงเข้าไปอีก เดนล็อกซะเพื่อน โอ้โห มันเป็นอะไรที่สวยมากครับ เดี๋ยวให้ชม เดี๋ยวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะฮะ นะครับ ใช้เดนล็อกนะ แล้วก็โยนถังเข้าไป แล้วก็ยิงถัง เอื้อ ระเบิด สุดยอดครับ เวลาก็ explode อยู่ด้านในนะฮะ สุดยอด สวยงามแงะจริงๆนะฮะ เกมนี้ เป็นการเล่นกับเวลาที่สุดยอดมาก โอเค ว้าว เนาะ very nice อือฮึ ช่างมัน เปิดประตู เก็บ E99 มานี่ E99 E99 โอ้ Vulcan เหรอ เราน่าจะเอา Vulcan ออกมาเล่นได้แล้วมั้งรู้สึกว่าใกล้จะจบเกมแล้วล่ะ เอาเปิดประตู โอ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย เวลากระชากอีกแล้ว What the fuck เออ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 อี deadlock วืบ เออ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  ใช้ deadlock นะครับเพื่อ เอ้า โอ้โห ดู กระสุนแม่งโคตร bullet time กันเลยตอนนี้ เรียบร้อย เคลียร์ ย่อ อือหือ ตายหมดนะฮะตรงนี้ เก็บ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 กระสุนมาเนี่ยเอาถังไฟมานี่ ถังแก๊ส อือหือ เผื่อเจออะไรเง่าๆ เราจะได้เคลี้ยงใส่หัวแม่งได้เลยนะฮะ วางก่อน ย้อนเวลาตรงนี้นะฮะ โอ้โห ของเก็บเพียบเลยครับตรงนี้ ให้ตายสิ แสดงว่านี่มันใกล้จะจบเกมแล้วหรือยังไร เฮ้ยเก้าอี้ออกไป เฮ้ย อือฮึ ย้อนไป นะครับ อัปเกรดอีกแล้วเนาะ ได้สักที เอาละ เอาฟิลมา สำคัญนะจ๊ะ ไป ใช้ฟิลละหนึ่ง อือฮึ Check around here อ๋อ เฮ้ย เอามา นี่เดี๋
Find the TMP station
ยวมันดูดไปหมด
and return to the Singularity reactor as quickly as possible.
เราต้องไป return singularity reactivated นะฮะ
I'm there now. Wait until you see it, Renko. Even after all these years, it's still alive with energy.
ไอ้เฮียแหลกชิบหายเลย เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอเค มันก็ยังคงแหลกๆอยู่นะ ผมต้องรีบแล้วล่ะฮะ รีบเคลียร์ภารกิจตรงนี้ซะ ไป ปับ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 ประดับปับปับปับมันก็เวลาก็ดูดไปตรงนู้นหมดเลยนะฮะ โอ้ยแย่จัง โอ้ยแย่จัง ไปทางไหนเนี่ย ขอเส้นทางเดินหน่อย ไปตรงนี้เหรอ โอเค อึ๊บ โอ้ เฮ้ย ไอ้ jumper deadlock แม่งเลย นี่นะไอ้สัตว์ เอาลูกซองมาเนี่ย ตัวละ2นัด แจก เรียบร้อย หมด เคลียร์นะฮะ สามารถฆ่าพวก jumper ได้หมด เอาละ หยิบมานี่ โอเค เกมก็ save แล้วนะครับ โอ้ย jumper สู้กับทหารอยู่นะ เอาละ เกมก็ save แล้วนะครับ เอาไงดี เอาไงดี เก็บมานี่ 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 เก็บมานี่จ้า อือฮึ นี่นะ deadlock แม่งซะ เราจะได้ยิงพวกนี้ได้ให้หมดเลยทีเดียว โอเค หมดนะฮะ ย่อ เพื่อได้รับผลกระทบกันไป ชอบจริงๆหมาย Deadlock อย่างกับบ้าเจ้ากันเลยนะฮะ ไปทางไหน ทางนี้เยี่ยมมาก Let's go let's go โอ้ย พวกนี้ก็โดนดูดไปหมดเลยนะฮะ เฮ้ย แถวนี้มัน อะไรเนี่ย
The time manipulation device works!
นี่นะครับ ด็อกเตอร์ก็คุยกับ ไอ้
Congratulations, Dr.
นายพลคนนี้นะฮะ
Incredible.
ผู้พันนะฮะ
I never would have thought it possible. Thank you, Doctor.
ในที่สุดมันก็ใช้ได้
Hopefully the TMD can be used to help the world.
ในที่สุด TMD ก็ใช้ได้นะฮะ It's work นะครับ ไป เอาละ นี่ก็เป็นการอัปเกรด TMD กันขั้นสุดท้าย เอาละ ได้เวลา อึ๊บ <coughs> โยก ล็อก โมใหม่ครับ ปึ๊บ เปลี่ยนหลอดนะฮะ จากหลอดไส้ของเรา เป็นหลอดซีนอนกันเลยทีเดียว หลอดตะเกียบซีนอน โอ้โห แรงสัตว์ พลังงานเป็นสีฟ้าครับ รู้สึกถึงความแรงในแขนซ้าย อ๋อ yeah อะไรเนี่ย TMD no longer in 99 energy input damage had been อ๋อ อะไรไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ ยิงแม่งเลย อ๋อ ฮะ ไม่จำกัดแล้ว โอ้โห มันไม่จำกัด โอ้โห สุดยอดครับ นี่แน่ โอ้โห ไม่จำกัด ไม่จำกัด โอ้โห มันเลย ทีนี้ไม่จำกัดแล้วก็ตับได้เรื่อยๆ โอเค ไปจากตรงนี้กันดีกว่าเนอะ ลงรูไปด้านล่าง โอเค อึ๊บ E99 มานี่ E99 มานี่ 99 มานี่จ้า โอ้ Weapon Torch นะ กล่องอัปเกรด มานี่ มานี่ มีไหม เอามานี่ มานี่ เอาละ โอ้โห เป็นสีน้ำเงินแล้วสวยโคตรๆเลยทีเดียวนะครับ ไปไหนเนี่ย I need a way to find out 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 ผมควรจะไปทางไหนกันล่ะครับ เอาแล้วไงครับ งงกันเลยครับ งงเส้นทางกันแล้ว เอาละนะจ๊ะ เหมือนว่าควรจะต้องกระดึบไปทางไหนสักที่หนึ่งอะ ได้สิ Where is this? ปีนขึ้นไปใหม่ไหม ทำใจปีนขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เอาละ อึ๊บ อึ๊บ อ๋อ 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 โอเค อ่าฮะ อ๋อ ไม่ให้เราย้อนกลับมาทางเดิมมาถูกแล้ว ปะโถเอ้ย ไป ย้อนครับ เมาส์3เพื่อ impulse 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 เป๋ครับ เป๋ครับ อย่าหวั่นฮะ เดนล็อกแม่งวืบ อุ้ย จรวด โอ้โห bullet time อ้าว โอ้โห สุดยอดฮะ พอออกจาก Deadlock ออกจาก Deadlock ไปนะครับ พวก bullet time กระสุนก็พุ่งตามปกตินะฮะ อยู่ด้านในกระสุนมันจะ slow เอาละเรียบร้อยแล้วมั้ง ย่อครับ ได้รับ damage เจ็บปวดกัน ทั่วหน้านะฮะ เอาวันแคนมานี่ครับ เอาละผมจะเปลี่ยน มีอีกไหมจรวดมานี่โอ้ย เอาอะไรดีเอาจรวดไปด้วยนะฮะ โอ้โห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 ดสัตว์ไหมละมึง นี่นะมึงโอ้โหโห โหดสัตว์มา ด้านนอกก็โดนดูดไปหมดเลยนะฮะ ปีน เยี่ยมถังระเบิดไปซะ ปีนฮะไม่กลัวสิ่งใด มากับจรวดแหม่พ่อคุณ นี่แน่โอ้โห game save แล้วนะครับ game save แล้วเอาไงดีเอาไงดีเอาไว้เจอคลิปหน้าดีกว่านะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมไว้เดี๋ยวมันกันต่อคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย